สวัสดีครับ ใครที่เริ่มงานแล้วนะครับเริ่มโปรเจกต์แล้วแต่มีปัญหาหลักๆคือ สภาพคล่อง หรือว่าเงินทุนนั่นเอง อาจจะทำให้งานชะลอตัวงานสะดุดล่าช้าบ้าง วันนี้เรามาแบ่งปันกัน3เทคนิคนะครับ เพราะว่าวันที่งาน ชะลอตัวงานสะดุดขาดสภาพคล่องเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเขาเห็น รู้ไหมว่าคืออะไร เวลาที่งานสะดุดมีปัญหาต่างๆสิ่งหนึ่งที่ลูกค้าเขาเห็นคือพลังงานครับ ลูกค้าเขาสัมผัสถึงพลังงานได้ ว่า มันจะรอดหรือไม่รอด มันกำลังจะร้างแล้วนี่หว่า ไม่น่าอยู่เลย อะไรที่ไม่มีพลังงานมันก็จะไม่ดึงดูดสิ่งที่ดีๆการขายการที่ลูกค้ามาสัมผัสหน้างานการที่ลูกค้าจะเห็นข้อมูลเนี่ยมันก็ยิ่งห่างไกลไปเรื่อย โอเคนะครับ ห้ามปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะสำคัญมากๆใครที่เริ่มงานแล้วเริ่มโปรเจกต์แล้วแต่ว่าขาดสภาพคล่อง เงินสะดุด งานชะลอตัว มีปัญหา นะครับเคล็ดลับข้อที่1เราจะต้องเป็นคนนะตัวเราเองนะเราจะต้องเป็นคนที่ใส่พลังงานให้กับมัน รับไม่ได้ที่เราจะเห็นโปรเจกต์ของเราเห็นโครงการของเราดูแห้งแล้งดูแห้งเหี่ยวดูร้าง จะไปรอดแหล่ไม่รอดแหล่ เรารับไม่ได้ โอเคไหมครับนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลสำคัญมากๆที่ผมให้ทีมงานเราทุกๆคน เลือกจับจองน่านน้ำที่เราสามารถไปดูแลหน้างานได้อย่างสะดวก เดินทางได้อย่างโอเค เช้าสายบ่ายเย็น เพราะถ้าเราจับจองน่านน้ำที่ไกลๆเดินทางเหนื่อยลำบากมันเป็นเหมือนภาระเพิ่มของเราเนี่ย แล้วในวันหนึ่ง เราอาจจะ ยังไม่สะดวกเรื่องเงินทุนมากมายหรือว่าขาดสภาพคล่องงานชะลอตัว แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้ไปหน้างานอีก คิดตามนะครับแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้ไปหน้างานอีก วันนี้เราลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะ หลักแสนหลักล้าน แค่โครงสร้างเนี่ย หลักแสนแล้ว นั่นแสดงว่า ทุนของเรากำลังอยู่กับอิฐหินปูนทรายนิ่งๆเป็นหลักแสน และเราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ ไม่ได้มาให้พลังงานอะไรกับมันเลยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดการขายเกิดขึ้นเลย น่าเสียดายและก็เสียโอกาสมากๆนะครับเราได้เริ่มต้นแล้วนะมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นแต่ไม่มีโอกาสเริ่มต้นเหมือนเรา หรือว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเอาจริงเหมือนอย่างเราดังนั้นเมื่อเราเริ่มต้นแล้วแต่งานอาจจะสะดุดชะลอตัวขาดสภาพคล่องอะไรกันต่างๆนานาก็แล้วแต่ ข้อที่หนึ่ง ตัวเราจะต้องเป็นคนใส่พลังงานให้กับมัน ให้กับโปรเจกต์ของเราให้กับหน้างานของเรา ให้กับเงินทุนที่เราลงไปนี่ให้กับโครงการของเราน่ะ โอเคไหมครับอย่าปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวอย่าปล่อยให้มันร้างครับ ใจหายแวบเลยนะเวลาเราผ่านไปเฮ้ย นี่คือผลงานของเราเหรอนี่คือทุนที่เราลงไปเหรอ โอเคนะ ห้ามฝากพลังงานนี้ไว้กับใครทั้งสิ้นจำไว้เลย เราคือเจ้าของโครงการที่ต้องเป็นคนใส่พลังงานให้กับมันและการที่เราเลือกพื้นที่เลือกทำเลที่เราสามารถไปดูแลได้อย่างสะดวก เราจะใส่พลังงานให้กับมันได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสะอาด พวกหญ้าพวกขยะ ป้ายต่างๆที่มันเก่าที่มันขาดลุ่ยโอ้โหไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้ว หน้างานที่รกๆเหล็กที่เป็นสนิมต่างๆนานา ฝนตกฟ้าร้องใบไม้อะไรปลิวมาเพียบเลย ใครที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาสัมผัสได้ครับว่ามันไม่ได้มีพลังงานแล้ว ไม่ได้มีพลังงานที่ดีแล้ว เราจะต้องมาใส่พลังงานให้กับมันโอเคไหม รับไม่ได้ที่จะปล่อยให้โครงการเราเป็นอย่างนี้ ข้อที่สอง เราจะต้องอัปเดตข้อมูลออนไลน์ต่อเนื่องสม่ำเสมอ วงเล็บออนไลน์เนี่ยมันอาจจะเป็นรูปเดิมก็ได้ <laughs> รูปก่อนหน้านี้ก็ได้หรือว่ารูปมุมบางมุมที่มันยังสวยงามอยู่ก็ได้ เข้าใจไหมไม่ใช่ว่า ออฟไลน์คือหน้างานจริงก็เละหน้างานจริงก็เหี่ยวเหี่ยวเฉาห่อเหี่ยวไม่มีพลังงานจะล้าง อยู่แล้ว นะครับหญ้าปกคลุมเพียบเลย ในส่วนของออนไลน์ก็ไม่เคลื่อนไหวเลยก็ไม่ขยับตัวเลยไม่เอา ออนไลน์เรายังจะต้องขยับอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเคยบอกกันไปแล้วนะ1วันอย่างน้อย 3-4 โพสต์อย่างน้อยนะนี่ 5-7 โพสต์ได้ยิ่งดี <laughs> นี่ครับ เทคนิคข้อที่2อัปเดตออนไลน์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอรูปสวยๆก่อนหน้านี้เราคงจะมีบ้างแหละใช่ไหมมุมสวยๆมีอัปเดตไปข้อมูลดีๆอะไรเอามาแบ่งปัน เพราะลูกค้าในยุคปัจจุบันนี้เวลาเขาเห็นโครงการเห็นชื่อโครงการแล้วเขาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทางสื่อออนไลน์ทางเพจทางคอนเทนต์ต่างๆและแล้วโอ้โห3 เดือนแล้วไม่ไปไหนมาไหนเลย คำถามคือถ้าเราเป็นลูกค้า เราอยากที่จะซื้อของจากโครงการนี้ไหมอยากที่จะซื้อสินค้าและบริการจากโครงการนี้ไหม มันจะหนีกูหรือเปล่าวะ รับเงินจองไปแล้วจะหนีหรือเปล่ารับเงินจองแล้วจะทำต่อได้หรือเปล่าจะรอดหรือไม่รอดมันจะเป็นอารมณ์นี้ครับ สำคัญนะครับ ห้ามหลอกตัวเองนะว่าฉันไปได้ว่าฉันเดี๋ยวเงินมันกำลังจะมาเร็วๆนี่แหละมันกำลังจะเดินทางต่อไม่ ต้อง เขาเรียกว่า ยอมรับความเป็นจริงแต่เราไม่ล้มเลิกไงเราหาวิธีการที่จะไปต่อไง นะครับข้อที่3สำคัญมากๆตัวตนของเรายังไงจะต้องอยู่มันคือแบรนด์การันตี หน้างานก็ล้างแล้วหน้างานก็แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวแล้วหญ้ารกปกคลุมเต็มไปหมดแล้วใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นเหล็กขึ้นสนิมเพียบแล้วโอ้โหนิ่งเลยใบไม้ นี่เต็มพื้นที่ไปหมดโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ลมฝนมาเนี่ย ในเพจก็แทบที่จะไม่ขยับไม่เคลื่อนไหวอะไร แถมหน้าเจ้าของโครงการ ก็ห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆแล้วก็หายวับไป จบทันทีครับ กาดอกจันไว้ยุคปัจจุบันนี้คนเขาเชื่อใจ และไว้วางใจ หน้าคน คนเขาเชื่อใจและไว้วางใจระหว่างการที่คนสื่อสารกับคนเขาถึงตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการอะไรบางสิ่งบางอย่างทั้งที่ยังไม่เห็นตัวจริง ยังไม่เห็นสินค้าจริงแต่เขาเชื่อในตัวตนของเรา ดังนั้นวันนี้ใครที่เริ่มโปรเจกต์หนึ่งหลังแรกแล้วหรือว่าเริ่มต้นเฟสแรกแล้วเฟส2แรกก็แล้วแต่บังเอิญเดินทางมาถึงเกี่ยวกับการขาดสภาพคล่องงานสะดุดชะลอตัวต่างๆนานานะครับ ฝากไว้ด้วยไม่อยากให้เกิดภาพนี้ ข้อ3สำคัญมากๆข้อ3ตัวตนของเราหนังหน้าของเรายังจะต้อง รันตลอด โอเคไหมยังจะต้องรันตลอดยังจะต้องเสนอหน้าตลอดยังจะต้องออกสื่อตลอด เพื่อเกิดความเชื่อใจไว้วางใจว่ามันยังไม่หนีไปไหนแน่นอนเรายังกล้าที่จะเชื่อใจไว้วางใจซื้อสินค้าและบริการจากโปรเจกต์นี้อยู่จากโครงการนี้อยู่ โอเคไหมครับ โอเคนะ เริ่มต้นใหม่วันนี้ใครที่โครงการเหี่ยวเฉาแห้งแล้ง ดูเหมือนว่าจะถอดใจดูเหมือนว่าไม่อยากที่จะทำต่อแล้วเนื่องจากสภาพคล่องเนี่ยหลักๆสภาพคล่องบ้างบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับช่างกับผู้รับเหมาบ้างนะ เกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็มีแต่หลักๆคือเกี่ยวกับสภาพคล่องเนี่ยที่ทำให้งานชะลองานสะดุดตัวลง เอาใหม่ เราจะเป็นคนที่ใส่พลังงานให้กับมันสวัสดีครับคุณปางทองพี่เก่งสวัสดีครับคุณวิสุทธ์สวัสดีครับคุณเชิดพงศ์สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับทีมงานเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับตั้งธงไว้เลยฉันจะเป็นเจ้าของโครงการที่ใส่พลังงานให้กับโครงการของฉันเอง ฉันจะเป็นเจ้าของโครงการที่ใส่พลังงานที่ดีให้กับโครงการของฉันเอง ตั้งธงอย่างนี้ไปเลย ผมคนหนึ่งแหละที่รับไม่ได้ที่จะให้โครงการเราดูแห้งเหี่ยวดูเหี่ยวเฉาใครผ่านไปผ่านมาเขามีความรู้สึกว่ามันล้างหรือไม่ล้าง มันจะรอดหรือไม่รอดรับไม่ได้ โอเคนะครับเริ่มต้นใหม่ได้ชีวิตเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ห้ามห่อเหี่ยวห้ามท้อแท้ห้ามจิตตกเดินทางต่อไปเพราะเราเดินทางมาโคตรไกลแล้วอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ครับ นะครับผมโค้ชเดี่ยว เดี๋ยวเราจะขอตัวสอนต่อนะครับวันนี้เรามีสัมมนาสดนะครับสวัสดีครับกำลังจะขึ้นเฟส2ครับเสาเอกเสาโท20 กุมภาพันธ์นี้เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับสุดยอดมากๆถ้าอยู่ในกลุ่มนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มฝากแชร์รูปสวยๆนะครับกำหนดการดีๆนะครับพิธีกรรมดีๆน่าศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้กำลังใจเพื่อนๆเราด้วยนะครับ ให้กำลังใจเพื่อนๆเราด้วยเขาจะได้เห็นหลักฐานเฮ้ยเพื่อนเราในกลุ่มเรียนเพื่อนเราในกลุ่มออนไลน์นะครับในกลุ่มสัมมนา เขาได้เริ่มแล้วเขาได้โอนแล้วตอนนี้เขาขยายเฟส2แล้วเฟส3แล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าเขาทำได้ เราก็ทำได้แล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย